ร่วมสนับสนุนโดย คู่สร้างคู่สมเชื่อมโลกกับครอบครัว
กลับเข้ามาสู่รายการพบกันวันอาทิตย์นะคะดิฉันยังอยู่กับศาสตราจารย์ศรีศักดิ์และคุณเมธาดลนะคะซึ่งเป็นผู้อำนวยการอยู่สำนักศิลปากรที่3นะคะอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาอาจารย์ค่ะอาจารย์กำลังเล่าว่าจริงๆแล้ว
ครับ ยา
ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษของเราเนี่ย มีความชาญฉลาดท่านสร้าง คือท่านรู้จักธรรมชาติแล้วก็สร้างกำแพงสร้างวิถีชีวิตที่มันล้อไปกับธรรมชาติถูกไหมคะอาจารย์แต่เราไปขวางธรรมชาติไว้
คือ ก่อนที่จะสร้างบ้านแปลงเมืองเนี่ยเขาต้องดูลักษณะภูมิประเทศเหมาะไหมเป็นยังไงทางน้ำมายังไงเป็นยังไง
ค่ะ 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 ค่ะ
นะฮะเขาถึงทำนี่กรุงศรีอยุธยาเนี่ยมันค่อนข้างจะ perfect มากเพราะตัวเมืองเนี่ยเมื่อน้ำขั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยต้องกันไม่ให้เข้าพระนครจึงใช้กำแพงเมือง
ค่ะ อ่า
นี่เรามองกำแพงเมืองว่าเป็น defense เท่านั้นคือการ
ป้องกันพม่าสมัยก่อน
ป้องกันจริงๆไม่ใช่มีระบบระบายน้ำทั้งหมดใช่ไหมเพราะว่ามันมีประตูน้ำนับไม่ถ้วนเลย
<laughs> อ๋อ
เพราะมันปิดเปิดน้ำให้เข้าไทยเพราะมันต้องระบบการอะไรนะระบายของอะไรด้วยไป
อ๋อปิดเปิดน้ำได้ ค่ะค่ะค่ะ
แล้วก็ยังใช้พลังน้ำเนี่ยไป สร้างไอ้ ดึงน้ำขึ้นที่สูงให้เป็นน้ำพุน้ำประปาเขาต้องปิด
อ๋อ ปล่อยน้ำไหลลงเหมือนระบบน้ำประปาอย่างนั้นเลยค่ะ
ปาไม่ใช่เขาใช้ระบบ เวลานี้เขาการจะใช้ทำดึงน้ำขึ้นที่สูงแล้วปล่อยลงไป
อ่า
นะถ้าลพบุรีใช้ gravity แต่ที่นี่ใช้
อ๋อแรงโน้มถ่วง
วี
หมุนหมุน
ผันน่ะ
ปั่นปั่นน้ำขึ้นไปอ่า
ปั่น เป็นจักรไม่ได้ผันนะปั่นไปแต่เขาต้องผันโดยที่มันต้องมีกระแสน้ำนี่อยุธยาเนี่ย
อ่า ค่ะ
เขาถ่ายเทของเสียก็ทั้งดินนั่นก็ผ่าน ลำคลองต่างๆคลองหลักๆคือเหนือใต้ใช่ไหมอย่างคลองท่อเป็นต้นแล้วคลองท่อนี่มันใหญ่
อ่าค่ะค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะคลองท่อ ค่ะ
ทีนี้เขาก็มีประตูปิดเปิด
ค่ะ
เพราะว่าเวลาข้าศึกมาเนี่ยมันก็ต้องปิดประตูใช่ไหมแต่ประตูนั้นใช้ปิดเวลาน้ำ
อ่าค่ะ น้ำมา
ท่วมด้วย
น้ำหลาก
ด้วยเออ
ใช่ไหมคันด้วยมัน
น้ำหลาก
น้ำหลากมาด้วย
ก็เข้ามาไม่ได้
ครับ
ค่ะ
เราศึกษาอันนี้มาเพราะเรารู้ว่ามันนิเวศมันเป็นอยู่บนเขต floodplain มากเลยแล้วชาวบ้านเขา
ค่ะ
ทำ
ค่ะ
กรุงเทพก็เช่นเดียวกัน นะฮะเลียนแบบกันมา
เออเรากลัวน้ำท่วมกรุงเทพน้ำท่วมกรุงเทพ
ใช่เขาไม่ท่วมเราแล้วก็เห็นไหมอีกแห่งหนึ่งที่คนไม่เข้าใจคือแพร่นี่กำแพงเมืองในกันน้ำโดยตรงเลยมันตั้งอยู่บน
แพร่
floodplain
อ๋อค่ะ
ครับ
แต่นี้
ค่ะ
อยุธยาเนี่ยมันเป็นเมืองใหญ่มันมีการวางแนวป้องกันเป็นระยะไป มันมีแหล่งกระจายน้ำ
ค่ะ
เพราะอยุธยาเนี่ยอย่าลืมนะมันน้ำมันหลายสายที่เข้ามา
อ๋อ ค่ะใช่ใช่
อย่าไปหลงเป็นว่ามีลพบุรีป่าสักอะไรป่ะมันเป็นแพร่ขึ้นมา
หลายเจ้า อืม
ขึ้นมาตั้งหลายสายในลพบุรีนี่ก็มีหลายแพร่ป่าสักก็มีหลายแพร่
ค่ะ ค่ะ
เข้ามาเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยถ้าปล่อยมาตรงๆเนี่ยมีการจัดการน้ำมันก็เข้าเขาจะทำคลองขวาง
อืม
เห็นไหมมีการเชื่อม
อ๋อ ให้น้ำลงคลองไปก่อนเลยอ่าค่ะค่ะ
ให้กระจายไปอะไรไป เนี่ย กันไม่ให้น้ำมันแรงเข้าอยุธยา
ค่ะค่ะ
ก่อนจะถึงตัวเมืองอยุธยา
ค่ะซึ่งระบบยังใช้ได้อยู่ไหมคะระบบเนี้ยค่ะ
ระบบมันเดิมว่าหลังจากโครงการหลังจากหนึ่งทำเขื่อนกั้นน้ำ ภูมิพลกับเจ้าพระยา
ค่ะ
ทางน้ำเปลี่ยน
เออทางนั้นเปลี่ยน
อันที่สองเมื่อเปลี่ยนอยุธยาให้เป็นสังคมอุตสาหกรรม
ค่ะ
สร้างโรงงานซึ่งไม่ดูกาลเทศะพื้นที่เลย
มีนิคม เนอะแต่มันไม่น่าสร้างนิคมอยู่ตรงอยุธยาใช่ไหมคะพื้นมันต่ำ
ก็ยังยกตัวอย่างโอเคคุณยกตัวอย่างนะคุณจะยกตัวอย่างให้เป็นรูปธรรมนะ
ค่ะ
ทางด้านตะวันออกของอยุธยาเนี่ย
ค่ะ
คูขื่อหน้าเนี่ยเป็นตัวระบายน้ำโดยตรงใช่ไหมตรงคูขื่อหน้ากลางคูขื่อหน้าเนี่ยจะมีคลองประมังหรือคลองบางบาทเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันแบ่งน้ำเป็นเส้นตรง
อืม
ไปยังลำคลองอีกอันหนึ่ง
อืม
เป็นสาขาลำน้ำป่าสัก
ค่ะค่ะ
ที่อำเภออุทัย
ค่ะ
ตรงนั้นเป็นทุ่งกว้าง
อ่า
เขาเทน้ำนี่ออกทุ่งแล้วยังมีเป็นที่เทน้ำออกไปเขาไม่ให้น้ำมาแอทแทกตัวเมืองหรอก
เป็นที่ระบายน้ำออกไป ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วทีนี้ปัญหาว่ามาตอนหลังเนี่ย เราก็ไปทำโรงงานอุตสาหกรรม
ใช่
แต่โรงงานอุตสาหกรรมโรจนะเรื่อยไปเนี่ยมันอยู่ทางน้ำแท้ๆ
อ่า ทางใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม ทีนี้ไอ้ โรงงานอุตสาหกรรมเข้ามาเนี่ย
อืม
มันให้ระบบทางน้ำเนี่ยมันไปไม่ได้
เปลี่ยนทางอีก
มันเปลี่ยนมันขยักขย่อน
อ่ะ
มันไปชนกำแพงโน่นกำแพงนี่
ใช่ไงอ่า
อันนี้เป็นสาเหตุที่
คือยังไงยังไงน้ำมันก็ต้องมีที่ไปถูกไหมคะ
สาเหตุที่อาจารย์รอนยนต์ว่าแต่ก่อนอยุธยามัน น้ำอยุธยามันลงเทพประมาณ7 วันแต่นี่เป็นเดือนแต่นี่มันชิ่งไปชิ่งมา
แล้วก็ไปใช่ใช่ อ่าเหมือนลูกสนุกนะเหมือนลูกสนุกไปทางนู้นทางนี้
พวกการสร้าง ทีนี้ที่อันตรายคือเมื่อสังคมอุตสาหกรรมเข้ามาเนี่ย ร้อยพ่อพันแม่เข้ามา มันไม่ตั้งเป็นถิ่นฐานเป็นชุมชน
ค่ะ ค่ะ
วันที่ชุมชนแต่ละแห่งเนี่ยนะลำคลองแต่ละคลองที่เขาดูแลกันจัดการน้ำกัน
ไม่อาจารย์แต่มันถึงจุดนี้แล้วมันพูดเราพูดย้อนกลับไปมันเหมือนกับสร้างมาแล้วอะมันทำอะไรไม่ได้แล้ว
ก็ผมว่านี่ไงที่คนพูดว่า อย่าไปถอยหลังเข้าคลอง ไม่มีใครเที่ยวถอยหลังเข้าคลองอดีตเราไม่สามารถ reverse ได้
ค่ะถูก
แต่เราเรียนรู้จากมันได้ใช่ไหมเราต้องเอามาเรียนเพราะฉะนั้นเราต้องมีรู้ร่างง่าว่าการจัดการนั้นเข้ายังไงและจัดการยังไง
ใช่ใช่อันนี้สำคัญ อืม
แล้วก็หลีกที่อย่าให้ มันจะขึ้นมา
อย่างกรมศิลป์มา
ครับ
ได้เราคือมีกรมศิลป์นี้ดูแลของเก่าใช่ไหมคะแต่ในขณะเดียวกันก็ต้อง
ครับ
ดูแลอนุรักษ์เอาไว้เพื่อสำหรับคนรุ่นใหม่ด้วยเหมือนกัน
ครับครับ แต่จริงๆแล้วนะครับคูคลองโบราณเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นองค์ความรู้ของคนโบราณ
ของคนโบราณ
ที่เขาศึกษามาแล้วก็ใช้ได้จริงๆนะครับกรมศิลปากรก็ขึ้นทะเบียนอนุรักษ์หมด
หลายร้อยปีหลายพันปี
ไม่ว่าจะคลองที่เป็นแนวตั้งคลองที่เป็นแนวนอนทั่วเกาะเมืองที่เป็นร่างแหเนี่ยนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
อย่างที่ว่าเมื่อก่อนนี้เรามี100 กว่ากิโลเมตรเอาคลองมาเรียงต่อกันเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
<coughs> เดี๋ยวนี้เหลือ10 กว่ากิโลเมตรที่ท่านดำรงพุตานท่านพูดให้ฟัง
ใช่ใช่ใช่
นะครับ ฉะนั้นเนี่ย
เสียดาย
คนสมัยหลังๆเนี่ยเขา ไม่ได้เน้นในเรื่องความรู้ของคนโบราณผ่านการเวลามาทางประวัติศาสตร์ทางโบราณคดี
ค่ะไม่เขาเน้นแบบว่าเอาขายที่เนาะ
ครับ คือเน้นแบบ
ขายที่ให้ได้
สมัยใหม่
อ่า
แบบสมัยใหม่แบบชีวิตสมัยใหม่
บ้านก็สร้างเตี้ยๆ
คือ
นะครับ
ชั้นเดียวอะไรอย่างเงี้ย
คุณต้อง
ใช่ครับ
เนาะ
เข้าใจว่าการอยู่ของคนเนี่ยมันไม่ใช่อยู่แบบ บ้านจัดสรรหรือคอนโดมันอยู่เป็นถิ่น
ค่ะ ค่ะ
อย่างลำน้ำสายหนึ่งเนี่ยเป็นท้องถิ่นที่เป็นนิเวศในตัวมันเอง
อ่า
ใช่
คนที่อยู่รู้จักกันหมด
ค่ะ
แล้วอยู่กันสืบเนื่องเขาจะรู้น้ำมาทางไหน
ค่ะบ้านอยู่คุ้งน้ำนั้นบ้านอยู่คุ้งน้ำนี้
เขาจะอยู่ทางไหนเขาร่วมมือกันจัดการน้ำเพราะ
ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นไอ้สิ่งที่เขาคิดขึ้นเนี่ยเขาคิดจากประสบการณ์
ค่ะ
นะแล้วก็ไม่ใช่รัฐบาลไปทำให้เขา
ใช่คนในท้องถิ่นต้องดูแลเอง
รัฐบาลเพียงไปเสริมเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นไอ้คลองคูคลองที่มันกันเนี่ยมันต้องเป็นเรื่องของเขานี่เวลาเราไปจัดการเนี่ยเราจัดการไม่เป็นเราไม่เคยมีข้อมูลจากนี้เลย
ค่ะค่ะ
ใช่ไหมแล้วเอาไปทำ master plan น่ะ
อ่า
จะมาข้อมูลที่ไปมันใช้ไม่ได้
ค่ะ
อย่างที่ท่านผู้ว่าบอกว่าเงินก็มาตั้งเยอะตั้งแยะ
ค่ะแต่แก้ผลไม่แก้ไม่ได้ผล
เป็นแสนล้านแต่ว่า ผู้อำนาจผู้ว่ามีใช้เพียง100 กว่าล้านแล้วนอกนั้นลงพื้นถิ่นหมดทำไมข้อมูลจากพื้นถิ่นมันไม่มีอ่ะมันไม่ถึงอ่ะมันก็
ไม่ถึงอ๋อ
วางแผนผิดอ่ะนี่คือความไม่เข้าใจไง
ค่ะ ค่ะค่ะถ้าอย่างนั้นจะยังไงในเมื่อมันมาถึงจุดตรงนี้นะคะอาจารย์พอจะมีคำแนะนำนะคุณเมธาดลอาจารย์เดี๋ยวพักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาพบกันวันอาทิตย์คุยกันเรื่องของน้ำท่วมที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาสถานที่แห่งนี้เป็นมรดกโลกนะคะเกิดภัยธรรมชาติขึ้นมาความสูญเสียมากมายแต่เราจะถอดบทเรียนนี้เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยคำนี้มีไหมอาจารย์ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยอีกได้หรือไม่อย่างไรไม่ใช่แค่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเรายังมีมรดกโลกอีกหลายจังหวัดในประเทศ
ครับ
โอเค
นี้นะคะพักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราจะกลับมาติดตามพบกันวันอาทิตย์กันต่อค่ะ
ถ้าอยากจะให้กลับไปสู่แบบเก่าเนี่ยนะครับ ก็ต้องให้ความร่วมมือในการที่เราจะอนุรักษ์พัฒนาคูคลองโบราณให้เขาเห็นว่าในประวัติศาสตร์เนี่ยเรามีองค์ความรู้มาแล้ว
ค่ะ
แล้วก็จะได้รักษาภูมิปัญญาตรงนี้ไว้ได้
ค่ะ